สวัสดีครับ สวัสดีกันเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็ จะพามาดู บอนสีนะครับผม ที่งอกอยู่ บริเวณในสวนหลังบ้านนะครับ เป็นบอนสีสาวน้อยประแป้งนะครับ เยอะเลยนะครับผมงอกอยู่ ขึ้นอยู่นะครับ อันนี้ ต้นแรกนะครับ ต้นยังเล็กอยู่ อันนี้นะครับสาวน้อยประแป้ง คือผมถ้าว่าจะเลี้ยงบอนสีสาวน้อยประแป้งนี้ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนเลยนะครับ เห็นอยู่ ในสวนหลังบ้านนี่เยอะเลยนะครับผม หลายสิบต้นนะครับ นี่ก็ ต้นแรกนะครับ ต้นยังเล็กอยู่ คือจะ มีหัวที่บ้านนะครับ ที่ข้างล่างครับหลังบ้านหัวมันจะมีอยู่ นี่นะครับ คือผมนี่ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนนะครับ ถ้าจะเลี้ยงถ้าจะ สะสมนะครับสำหรับบอนสาวน้อยประแป้งนะครับผม บอนชนิดอื่นผมก็ไม่แน่นอนนะครับ จะมีอยู่บ้างก็ เป็นนกกระตา แล้วก็ พญาจงอาง อันนี้ก็ยังมีอีกนะครับ เพื่อนๆดูดิครับ อยู่ในป่าหญ้านะครับ นี่นะครับยังหาเจออีก ต้นนี้ก็สวยจะได้นะครับ นี่นะครับผม สำหรับบอนสาวน้อยประแป้งนะครับผม นี่ดูเลยนะครับผม บางทีก็ตัดหญ้าไปแล้วก็ยัง กลับออกขึ้นมาอีกนะครับ ก็มีหัวอยู่ที่ข้างล่าง นี่นะครับ ก็จะเลี้ยงก็เมาไปบ้างนะครับผม ผมขุดไป ใส่กระถางไว้เป็น หลายสิบกระถางแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีอีกนะครับผมนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก ที่นึงนะครับ หลังบ้านเหมือนกันในสวนนะครับ นี่นะครับผม ขึ้นอยู่ในป่าหญ้านะครับผมนี่คือบอนสาวน้อยประแป้งนะครับ มีแต่สาวน้อยประแป้งทั้งนั้นเลยนะครับผม บอนชนิดอื่นไม่เห็นเลย ไม่รู้จะเอาไปไหนแล้วนะครับผมสำหรับบอนสาวน้อยประแป้ง เพื่อนๆคนไหนอยากได้บ้างครับ ก็อยากได้ก็ กด ติดตามเป็นกำลังใจให้ กันด้วยนะครับผม นี่นะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับสวยมากนะครับ อยู่ ติดกับต้นปาล์มน้ำมันนะครับต้นปาล์มยังเล็กอยู่ ในสวนหลังบ้านนะครับ ต้นนี้ถ้าใส่กระถางก็จะดูสวยแล้วนะครับเป็นต้นใหญ่ ดูนะครับ แตกกิ่งก้านหลายใบแล้วนะครับผม ถ้าใส่กระถางนี่จะสวยมากแล้วครับต้นนี้ ใครอยากได้ก็มาเอาไปเลยนะครับมาขุดไปเลย ผ่านไป อันนี้ไม่รู้บอนชนิดไหนนะครับ ผมก็ไม่รู้จักชื่อ นี่นะครับ ยังมีอีกนะครับผม สาวน้อยประแป้งทั้งนั้นเลยนะครับ มันมีเยอะครับ บ้านผมมันมีเยอะครับ สำหรับบอนสาวน้อยประแป้ง โอ้ขึ้นเยอะนะครับในสวนหลังบ้านไม่รู้จะ ขุดไปปลูกไม่ไหวนะครับ ที่จริงผมก็ปลูกไว้10เกือบ20กระถางแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็ จะเป็น เอินไหลมานะครับผม นี่เอินไหลมา หรือว่าเตมา <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นชนิดไหนนะครับผม หลายบอนนะครับ ที่ไม่รู้จักก็มี งอกเองนะครับบริเวณบ้าน เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็สาวน้อยประแป้งนะครับ อันนี้อยู่ริมรั้วแล้วครับใกล้ ต้นปาล์มน้ำมันนะครับผม เยอะจริงๆนะครับผม เยอะมากเลยครับสำหรับสาวน้อยประแป้ง ที่ขึ้นอยู่ ตามธรรมชาติแถวในบ้านนะครับหลังบ้าน ในสวน ถ้าจะเอาไปปลูกก็ ปลูกได้แล้วกระถางแน่นอนนะครับ ก็อยากได้บ้างไหมเอ่ย อย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ กันด้วยนะครับผมจะได้ตามคลิปใหม่ๆอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จากลากันแค่นี้นะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ